รู้สึกเป็นเกียรติที่ท่านได้มาเป็นประธานในกิจกรรมเข้าประจำกองลูกเสือใหม่และประดับบาตรอินทนูสำหรับเด็กลูกเสือสามัญที่จะเข้าสู่สามัญรุ่นใหญ่ของโรงเรียนสวายวิทยาคาร
สู่คณะลูกเสือแห่งชาติ ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักคือ เพื่อพัฒนาลูกเสือทั้งด้านร่างกาย สติปัญญา จิตใจ และศีลธรรม เจ้าขอเปิดพิธีเข้าประจำกองลูกเสือใหม่ และพิธีประดับบาตรอินทนู ณ บัดนี้
เจ้าเข้าใจหรือไม่ว่าการที่เจ้าเข้ามาเป็นลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ จะต้องปฏิบัติตนให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ลูกเสือรุ่นน้องในกลุ่มลูกเสือของเรา
วันนี้ได้นำลูกเสือเนตรนารี มาเข้าพิธีประจำกอง เพื่อเป็นลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ของโรงเรียนสวายวิทยาคารครับผม
หมู่นพนวลตรง
กลับหลังหัน